2 วันที่นักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์จากหลายมหาวิทยาลัยได้มาเรียนรู้ร่วมกันในค่ายกิจกรรมสร้างเสริมสื่อสร้างสรรค์คุณธรรม
เราถือว่าเป็นปัญหาสังคมต้องสะท้อนเพื่อให้มีการแก้
นอกจากเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง อีกส่วนหนึ่งก็คือการได้มาฟังประสบการณ์ในการทำงานจริงของรุ่นพี่นักสื่อสารมวลชนมืออาชีพ ทั้งคนทำข่าว สารคดี ละคร ภาพยนตร์ ที่ยินดีมาแบ่งปันความรู้ ช่วยเปิดโลกกว้าง นำเสนอมุมมองในการผลิตสื่อที่มีคุณภาพ มีคุณธรรมให้กับน้องๆ
ถ้าจะเป็นนักสื่อสารมวลชนมันจะต้องมี2อย่างประกอบกันก็คือมีความเป็นมืออาชีพกับมีคุณธรรมจริยธรรมในวิชาชีพ
รายการบันเทิงก็ต้องมีคุณธรรม รายการข่าวสารก็ต้องมีคุณธรรม รายการทั่วๆไปเนี่ยไอ้ทอล์กเธอก็ต้องมีคุณธรรมหมด
นอกเหนือจากการมีจิตสำนึกเชิงคุณธรรม ซึ่งเป็นจรรยาบรรณสำคัญของนักสื่อสารมวลชนทุกคนแล้ว แง่คิด มุมมอง ทักษะในการนำเสนอเรื่องราวดีๆ ให้น่าสนใจ คือบทเรียนที่ผู้เข้าร่วมอบรมได้เรียนรู้เต็มๆ
นี่คุณรู้ไหมว่าถุงพลาสติกอ่ะมันย่อยสลายยาก ชาวบ้านแถวเนี้ยเขาไม่ใช้กันหรอก
โดยมีรุ่นพี่มากความสามารถอย่างคุณจิระมลิกุล เต็มใจมาช่วยดูมาช่วยวิจารณ์ พร้อมให้คำแนะนำดีๆ ให้กำลังใจน้องๆ ที่ตั้งอกตั้งใจทำงานกันมาอย่างสุดฝีมือ
เรื่องไปบอกให้วัยรุ่นพูดเรื่องคุณธรรมเนี่ยมันยากอะฮะมันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยมันเป็นยาขมของเด็กๆอะมันอาจจะ ต้องอาศัยเวลาหน่อยที่จะทำให้เขารู้สึกว่า คุณธรรมมันอยู่ในวิถีชีวิตมันอยู่ใน จิตใจของเราอะฮะ ปีที่สำเร็จผลเนี่ยมันไม่ใช่ปีนี้อาจจะ5ปีหรือ10ปีก็ได้อะครับแต่ว่าถ้ามันได้เริ่มแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งดีครับ
รายการของเราเนี่ยจะต้องสร้างสรรค์
มองปัญหาของคนที่เป็นส่วนใหญ่
การช่วยกันบ่มเพาะนักสื่อสารมวลชนรุ่นใหม่ที่มีคุณธรรม สามารถสร้างสื่อสร้างสรรค์จรรโลงสังคม จึงเป็นเรื่องที่มีค่ามีความหมายต่อทั้งปัจจุบันและอนาคต
ยิ่งผมมาครั้งนี้ ผมว่าเขาแบบ ช่วยรดน้ำช่วยพรวนดินให้สิ่งที่อาจารย์ผมปลูกฝังมาเกี่ยวกับเรื่องจริยธรรมของสื่อ มันโตขึ้นและตอนนี้มันเริ่มที่จะเป็นต้นกล้าที่แข็งแรง
ถ้าเกิดสื่อดี หนูเชื่อว่ามันจะทำให้สังคมดีขึ้นแน่ๆ
ผมจะกลับไปประยุกต์ใช้ให้มันดีที่สุดนะครับในตามแบบที่ผมได้เรียนมา2วันนี้